กฎหมายแปลกๆของประเทศญี่ปุ่น ที่คุณได้ฟังแล้วต้องร้อง
Huh?
เริ่มจากอันแรกกันเลย นั่นก็คือกฎห้ามขับรถสาดน้ำใส่คนเดินถนน ถ้าคุณขับรถผ่านแอ่งน้ำแล้วสาดไปโดนคนเดินอยู่ข้างทาง คุณอาจโดนปรับได้เลยนะ เพราะในญี่ปุ่นถือว่าเป็นการรบกวนผู้อื่นและไม่สุภาพสุดๆ
Nope.
กฎต่อมาคือ ห้ามดื่มเหล้าแล้วปั่นจักรยาน
Huh?
ใช่แล้วครับ ที่ญี่ปุ่นเมาแล้วห้ามขับไม่ได้ใช้กับแค่รถยนต์เท่านั้น แต่จักรยานก็ห้ามด้วย ถ้าเมาแล้วปั่นเจอตำรวจนี่โดนหนักเลย ทั้งปรับสูงสุด หนึ่ง ล้านเยน หรือจำคุกถึง ห้า ปี เรียกได้ว่าซวยยิ่งกว่าชนสายไฟฟ้าซะอีก กฎอันสุดท้ายเป็นกฎที่หลายคนไม่คิดว่ามันจะมีแน่ๆ นั่นก็คือ ที่ญี่ปุ่น ห้ามเต้นหลังเที่ยงคืน
Huh?
กฎหมายนี้มีมาตั้งแต่ยุคหลังสงคราม เพราะกลัวเป็นที่มั่วสุม จนกระทั่งปี สองพันสิบห้า ถึงจะยกเลิกไป ไม่งั้นเราคงไม่มีคลิปเต้นน่ารักน่ารักมาให้ดูกันแน่
ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ